ครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้มีเจ้าฝรั่งเฟินหงมี่เนี่ยพูดเฟิงเลย พอฟันเยอะไปหน่อยเนาะพอดีได้เจ้าฝรั่งเฟินหงมี่มาก็เลยจะ เอามา ชิมผ่าชิมให้ดูกันแล้วก็มารีวิวรสชาติรสสัมผัสอะไรคร่าวๆเนาะเพื่อประกอบการตัดสินใจที่ใครที่กำลังคิดอยากปลูกอยู่เนาะโอเคเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเดี๋ยวเรามาผ่าให้ดูกันเนาะ มันมีสองแบบ เดี๋ยวดูนะ อันนี้เริ่มสุกจัดเนาะกับอีกลูกหนึ่ง น่าจะยังสัก 70-80% อันนี้น่าจะ 80-90% 80-85% เนาะเดี๋ยวชอบให้ดู ตรงนี้ดีกว่าจะผ่าให้ดูก่อนผ่าครึ่งมาเลยดีกว่าเนาะ จะได้เห็นเม็ดเห็นอะไรด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตเอากล้องมาจ่อใกล้ๆ จะได้เห็นตอนผ่าเนาะ นี่ ผ่ากลางลูกกันไปเลย จะได้เห็นความแดงแล้วก็ลักษณะเม็ด นี่ ก็อันนี้ยังถือว่าไม่แก่เท่าไหร่เนาะน่าจะสัก 70% แต่ก็เริ่มเข้าสีแล้ว ก็เฟิร์นหงมี่ลักษณะผลนะมันจะ เขาเรียกว่าไงคล้ายๆกับหงเป่าสือแต่ถ้าคนปลูกเองอะเนาะจะแยกออกเพราะว่าเฟิร์นหงมี่เนี่ย ไอตัวเม็ดสีผิวตรงเนี้ยเขาจะ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ เม็ดสีผิวของผิวฝรั่งเนี่ยมันจะไม่เป็นเม็ดน้ำมัน เยอะเท่ากับหงเป่าสือหงเป่าสือจะมีความเป็นเม็ดน้ำมันเยอะกว่า เดี๋ยวเรามาชอบดูความกรอบก่อน นะฟังเสียง ผมชิมให้ดูเดี๋ยว อันนี้น่าจะยัง สุกสักประมาณ 70% นะเนาะเดี๋ยวผมงัดกล้องขึ้นนิดนึง โอเคเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันก่อนเนาะ ผมให้สุกประมาณ 75% จะมีความหวานแล้วนะครับ แล้วก็กรอบมาก สีชมพูละเลือสวยมาก ถ้าให้เทียบกับหงเป่าสือเนี่ยรสสัมผัสมันคนละอย่างกันหงเป่าสือจะกรอบฟูอันนี้เขาจะกรอบแน่น คือถ้าใครชอบหงเป่าสือนะใครชอบฝรั่งกิมจูหรือซุยมี่นะ รสสัมผัสมันจะต่างกันตรงที่ เฟิร์นหงมี่เนี่ยเขาจะมีความกรอบแน่น เหมือนเรากินกิมจูดิบหน่อยแต่ไม่ติดฝาดนะครับ อันนี้น่าจะผมให้สุก 70% มันน่าจะสุกได้มากกว่านี้ แต่ไม่มีรสฝาดเลยนะครับหวานนำ หวานอมเปรี้ยว แต่ถ้าเทียบกับ ตีกวนผาล่าหรือฝรั่งแตงโมนะไอ้ฝรั่งแตงโมเนี่ยเปรี้ยวนำ แต่ลูกคนละทรงกัน นะครับ คือฝรั่งแตงโมมันจะเป็นทรงเหมือนหยดน้ำเนาะเขาเรียกทรงแป้นๆมันหยดน้ำแล้วก็ เมล็ดเยอะใกล้เคียงกันถ้าเทียบกับหงเปาสือเนี่ยหงเปาสือแทบไม่มีเมล็ดอยู่แล้ว เดี๋ยวลองผ่า ลูกที่คิดว่าสุกเนาะ ให้ดูอีกลูก อันนี้สุกกว่า นี่ครับ อันนี้น่าจะประมาณ 80% จะลองถอดเนาะ ป้ามี่ครับป้ามี่อย่าเพิ่งกวนพ่อครับ พ่อกำลังถ่ายคลิปป้าจะกินฝรั่งด้วยเหรอลูก <laughs> ขอไปด้วยครับ ลูกสาวกินด้วยกินไหมล่ะ อันนี้สุกกว่าแบบเมื่อกี้เนาะ อันนี้สุกกว่าเนาะเดี๋ยวลองชิมกัน ผมได้งงในลูกไหนเป็นลูกไหนอ๋อ ลูกนี้ที่สุกจัดกว่าเนาะ คือ ถ้าสุกกว่านี้กลิ่นเขาจะแรงกว่านี้แต่กลิ่นเขาจะไม่แรงเท่ากับ หงเปาสือที่สุกจัดๆอะเนาะ คือบางคนเนี่ยไม่ชอบกลิ่นฝรั่งเหมือนพวกฝรั่งขี้นกอะมันจะกลิ่นของฝรั่งมันจะแรงมาก แต่เนี้ยกลิ่นไม่แรงสีสวยแล้วก็หวานนำ คือมันให้รสชาติกับรสสัมผัสเนี่ยคนละเรื่องกับ หงเปาสือเลยหงเปาสือเขาจะกรอบ กรอบแบบเขาเรียกอะไร เหมือนสาลี่อะเนาะคือกรอบชัวร์ๆแต่เนี้ยมันจะกรอบแน่นแต่ก็ไม่ได้แข็งนะครับ แต่ถ้าเทียบกับหงเปาสืออันนี้มันจะมีความแข็งกว่าเพราะว่า ลักษณะพันธุ์เขาจะแน่นกว่า เท่าที่ผมชิมมานะ หงเปาสือ เฟิ่นหงมี่ซีกวนป่าล่าแล้วก็อีกหลายๆพันนะ ผมให้ เฟิ่นหงมี่เนี่ยรสชาติเนี่ยเป็นอันดับ2รองจากหงเปาสือ แต่เรื่องการปลูกและการให้ติดผลนะดกกว่าหงเป่าสือแน่นอน ดกกว่าติดง่ายกว่าไม่ต้องเขาเรียกว่าไงถ้าหงเป่าสือมันต้องตัดยอด ตัด ห่อเสร็จแล้วตัดยอดเนาะแล้วก็งดปุ๋ยที่ไนโตรเจนสูงๆอะไรเงี้ยช่วงไว้ผลเนาะไม่งั้นเขาจะสลัดลูก แต่เนี้ยไม่ต้องทำอะไรเลยคือโน้มไม่โน้มก็ตัดแต่งให้เขาติดดอกก็ติดผลได้เหมือนกันแล้วไม่ร่วงด้วย แต่จะมีความต่างตรงที่ เมล็ดเยอะกว่าหงเป่าสือหงเป่าสือเนี่ย มันก็เหมือนกิมจูที่เป็น part ของไส้แดงที่มีความหวานกว่าเมล็ดแทบไม่มีเลยแต่เนี้ยเมล็ดยังเยอะอยู่ เดี๋ยวผมเฉาะ ให้เหลือแต่เมล็ดดีกว่า จะได้เห็นเมล็ดกันเนาะ นะคือถ้าใครชอบกินฝรั่งนิ่มแบบผมนะคือจะชอบกินเมล็ด ผมชอบกินเม็ดฝรั่งมากยิ่งฝรั่งสุกๆเนี่ยผมว่ามันหวานแล้วก็นุ่มดี แต่อย่างอันเนี้ยเม็ดเขาเยอะไปนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เยอะน่าเกลียดนะผมให้ประมาณ 15% ของผล 10-15% ที่เป็นเมล็ดนะเนาะที่เหลือก็เป็นเนื้อ ดูอันนี้ เฉาะมาก็ยังเป็นเนื้ออยู่ไม่ใช่ว่าเมล็ดเยอะอะไรเยอะแยะเกินไปแต่เรื่องรสชาติเนี่ยผมว่า โอเคเลย จะเป็นรองแค่หงเป่าสืออย่างเดียวหงเป่าสือหวานเข้มหวานนำเลย ขนาด สุกแค่ 70% ก็เข้ารสหวานแล้วแต่เฟิร์นหงมี่เนี่ยถ้า 70% เนี่ยเขาจะออกหวานเปรี้ยว แต่ก็ยังเป็นหวานนำอยู่นะแต่ไม่จัดเท่าหงเป่าสือแต่ไม่หวานนำเหมือนไม่เปรี้ยวนำเหมือนแตงโมนะฝรั่งซีกวนปาล่าคือถ้าใครชอบฝรั่งนิ่มแบบผมเนี่ยจะชอบกินเมล็ดแม่ผมเนี่ยชอบกินเมล็ดแต่แฟนผมชอบฝรั่งกรอบๆเนี่ย เขาก็จะชอบฝรั่งที่ลักษณะ เนื้อผิวเนื้อแน่น แต่มันไม่ได้กรอบแบบแข็งนะมันก็กรอบแบบ กินได้อร่อย กลิ่นฝรั่งไม่จัดเกินไปแต่ถ้าสุกกว่านี้ผมว่าน่าจะกลิ่นแรงกว่านี้ สำหรับคนชอบกลิ่นฝรั่งก็น่าจะโอเคแต่ผมชอบเนี่ยสุกขนาดนี้กำลังดี เพราะว่า กลิ่นเขาไม่แรงเกินไป โอเคครับ เดี๋ยวขอเคี้ยวนิดนึง อย่างที่ผมบอกหลายๆคลิปนะว่าคือชอบอันไหนให้ปลูกอันนั้นคือจะไปถามคนอื่นว่ารสชาติฝรั่งอันนี้เป็นยังไงอะไรเป็นยังไงเนาะมันก็ไม่เหมือนรสปากของตัวเองที่ เราชอบรสชาติฝรั่งแบบไหนนะ อย่างผมเนี่ยผมก็จะชอบฝรั่งนิ่มๆอะไรเงี้ยบางคนก็ชอบฝรั่งแข็งฝรั่งเปรี้ยวนำฝรั่งหวานนำอันนี้มันรสปากไม่เหมือนกันแต่ถ้าในความเห็นของผมนะ ความเห็นส่วนตัวนะเฟิร์นหงมี่เนี่ย ผมให้เป็นอันดับ2รองจากหงเปาสือแล้วมีข้อดีกว่าหงเปาสือตรงที่ติดลูกง่าย ติดลูกง่ายกว่าไม่สลัดผลลูกไม่ร่วงด้วยก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะที่น่าปลูกเพราะว่ามันไม่ต้องจัดการกับต้นเขาเยอะเนาะแค่ตัดแต่งกิ่งให้เขาแตกดอกก็ติดผลแล้ว โอเคครับวันนี้ก็ มารีวิวเจ้าฝรั่งเฟิ่นหงมี่ให้ดูกันเนาะ เวลากัดนะ กลิ่นฝรั่งมันออกเนี่ยคนชอบฝรั่งจะแบบ ฟินมากแล้วยิ่งชอบฝรั่งกรอบๆเลยนะ เนี่ยดู เดี๋ยวดูใกล้ๆ ฮะ ไม่ต้องจิ้มพริกเกลือครับฝรั่งไส้แดงเฟิ่นหงมี่อันนี้ มีรสชาติแน่นอน อร่อย กรอบหวาน โอเคครับวันนี้ก็ มารีวิวให้ดูเนาะสำหรับเจ้าฝรั่งเฟิ่นหงมี่เพื่อประกอบการตัดสินใจเนาะใครที่กำลังคิดจะปลูกอยู่ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมของตลาดแล้วก็ติดผลง่ายดูแลไม่ยากด้วยแล้วก็สีสันสวยสดเลยดูดิ กรอบอร่อยรสชาติหวานนำรสชาติดีมากโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะมารีวิวให้ดูกันคือเผื่อใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเนาะก็คอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปเนาะผมก็ทิ้งรายละเอียดเบอร์ติดต่อไว้ให้อยู่แล้วแล้วก็ ใน Facebook ก็มี Facebook Fanpage ชื่อเดียวกันเลยพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองเนาะก็คอมเมนต์มาคุยกันโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร วันนี้ก็ขอตัวไปทานฝรั่งต่อก่อนเนาะเดี๋ยวถ้ามันเยอะมากเดี๋ยวจะเอาไปทำฝรั่งสกัดเย็นดีกว่าสีสวยดีจังเลยดูนะ แล้วรสชาติดีมากไม่ต้องจิ้มพริกเกลือเลยโอเควันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ